สูตรใหม่นุ่มขึ้นอร่อยกว่าเดิม มีติดบ้านไว้ทำอะไรก็อร่อยครับ วันนี้ทำพิซซ่ากันครับ ปรับเปลี่ยนหน้าพิซซ่าของเราได้ตามต้องการเลยนะครับ เห็นหรือยังครับว่าขนมปังฟาร์มเฮ้าส์มีติดบ้านไว้ทำอะไรก็อร่อยครับ